แฮนค็อกกำลังจะโดนฆ่าครับผมเป็นเหตุการณ์วิกฤตเป็นนาทีชีวิตเลยครับแล้วมีการพูดจากโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งครับว่ายุคสมัยในปัจจุบันนี้ครับเป็นยุคสมัยของลูฟี่แล้วครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดต final มังงะพีตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้า ครับโดยเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าการอัปเดต final ของผมเนี่ยจะเป็นรายละเอียดของบทพูดตัวละครแล้วก็สถานการณ์ที่มันละเอียดขึ้นกว่าคลิปเต็มที่แล้วขึ้นมานิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสไตล์นี้ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะก่อนอื่นครับขอพูดถึงปกตอนนี้กันหน่อยครับผมการบันทึกเดินทางของพวกเจอมาครับโดยปกตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโอเว่นแล้วก็คาตาคุริเนี่ยต่อยกันเองนะครับผม ทำไมถึงต่อยกันเองครับก็เป็นฤทธิ์มาจากแก๊สพิษของเจ้าซีซ่าคลาวนั่นเองครับก็น่าจะเรียกว่าไงอาจจะเป็นแก๊สพิษประเภทแบบหลอนประสาทอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่ากลายว่าสองคนนี้นะตอนที่แล้วเนี่ยยังทำร้ายยังต่อยตีเจอบ้าอยู่เลยครับแต่พอมาตอนนี้เนี่ยอ่ะต่อยตีอะไรกันเองซะแล้วนะครับผมโดนแก๊สหลอนประสาทเข้าไปนะเพราะนั้นครับทางด้านพวกเจอมานะครับก็น่าจะหลบแล้วก็หนีรอดจากเนื้อมือของคาตาคุริไปได้ครับจากการช่วยเหลือของซีซ่านะโดยเจ้าซีซ่าเนี่ยมันมันก็ต้องแบบหาวิธีที่จะออกจากเกาะนี้ให้ได้นะผมก็น่าจะเกาะเกาะแล้วก็ตามพวกเจอมาอะไรกันไปนะครับผมเออถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะ ทั้งซีซ่าแล้วก็พวกเจอมานะครับผมก็น่าจะหนีรอดออกจากเกาะโฮเค้กไปได้นะเพราะว่าตัวอันตรายอย่างคาตาคุริแล้วก็โอเว่นนะครับผมเดือดว่าจะพลาดท่าให้กับแก๊สพิษซีซ่าไปซะแล้วนะชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้ครับมีชื่อตอนว่าเหตุการณ์ของนาวาเอกโคบี้ครับโดยตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ของทางด้านกลุ่มผมแดงแล้วก็มาโก้ครับจะอยู่ที่ใกล้ๆเกาะสฟิงค์นะครับที่เป็นบ้านเกิดของหนวดขาวในโลกใหม่นะครับก็จะมีการพูดคุยกันของมาโก้แล้วก็ผมแดงครับโดยมาโก้เองเนี่ยก็มีการขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มาส่งนะครับตัวแชงค์นะครับเหมือนกับมีการถามมาโก้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอาว่าไงมาโก้ตกลงว่านายเนี่ยจะไม่มาเข้าร่วมกับฉันจริงๆเหรอซึ่งมาโก้เองก็บอกว่าฝันไปเถอะตัวมาโก้เองเนี่ยครับเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยแก่แล้วก็ทรุดโทรมมากเกินกว่าที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วครับแชงก็บอกมาโก้ครับว่าเฮ้ยมาโก้อย่าพูดอะไรที่มันเวอร์ไปหน่อยนะอย่างนายเองเนี่ยไม่ใช่คนที่จะเป็นปัญหาหรือว่าดูแลยากอะไรหรอกนะซึ่งเป็นแบ็กแมนเองก็บอกว่าคนที่แบบน่าจะเป็นปัญหาแล้วก็ดูแลยากรับมือยากเนี่ยน่าจะเป็นแชงซะมากกว่านะแล้วพวกกลุ่มผมแดงนะครับก็หัวเราะเฮฮาอะไรกันไปครับแล้วเหตุการณ์ครับก็ย้อนไปที่ประเทศวาโนะคุนิเล็กน้อยครับผมอ่าย้อนไปในคืนที่ทางด้านแชงนะครับแล่นเรือมาใกล้ๆประเทศวาโนะแล้วก็ทำการใช้ฮาคิราชันในการไล่ริวกิวไปนั่นแหละครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ยามาโตะเนี่ยพูดคุยสนทนาอยู่กับกลุ่มหมวกฟางนะครับทางด้านลูฟี่ก็ตกใจมากครับบอกว่าเฮ้ยยามาโตะจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอตกลงว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้มาเป็นโจรสลัดกับพวกฉันอย่างนั้นเหรอทางด้านซันจิเองนะครับผมก็ดูว่าแหมติดใจยามาโตะนะครับพยายามที่จะบอกว่ายามาโตะเนี่ยไปด้วยกันเถอะมาเดินทางด้วยกันเถอะนะ ซันจินี่คือยังไงสงสัยแบบหลงหน้าอกยามาโตะไปซะแล้วนะคือยามาโตะบอกว่าก็อยากได้เห็นเนี่ยไอ้เจ้ามนุษย์ป่าคนนั้นเนี่ยมันโดนขับไล่ไปด้วยใครบางคนที่ใช้ฮาคีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณคนนั้นด้วยนะตอนนี้ถึงแม้ว่าไคโดเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศวาโนะแห่งนี้แล้วแต่ว่าการหายตัวไปของไคโดเนี่ยมันกลับเปิดโอกาสให้ศัตรูใหม่ๆเนี่ยบุกเข้ามาในประเทศวาโนะคุนี้นี่แทนฉันหวังว่าพวกนายจะเข้าใจฉันนะพวกเราจะออกไปผจญภัยได้ไงถ้าเกิดว่าพวกเรายังเป็นห่วงประเทศวาโนะอยู่แบบนี้เนี่ยแต่ว่ายังไงเนี่ยฉันเนี่ยก็อยากจะเป็นพวกพ้องของพวกนายจริงๆนะซึ่งสุดท้ายแล้วครับลูฟี่เองเนี่ยก็ยอมในเหตุผลของยามาโตะครับลูฟี่เองก็เลยฝากฝังให้ยามาโตะเนี่ยคอยดูแลโมโมะให้ทีนะครับผมซึ่งยามาโตะเองก็รับปากครับโซโลเนี่ยมีการกำชับกับยามาโตะนะครับว่าให้ระวังเนี่ยอย่าไปให้เรื่องนี้เนี่ยไปกระทบความรู้สึกไปกระทบความภาคภูมิใจของโมโมะนะครับเพราะว่าตัวโมโมะเองเนี่ยก็ถือว่ามีศักดิ์ศรีหยิ่งในศักดิ์ศรีอะไรเหมือนกันนะตัวยามาโตะก็บอกว่าโอเคฉันรู้แล้วนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลองหาเหตุผลอื่นเพื่อให้โมโมะเนี่ยยอมรับที่ตัวฉันเนี่ยอยู่ต่อทางด้านซันจิเองที่ถึงกับคอตกเลยนะผมที่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวยามาโตะไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางครับยามาโตะเนี่ยมีการขยิบตาให้ลูฟี่ด้วยครับเอออารมณ์ประมาณว่าเออเชื่อใจฉันเถอะฉันเนี่ยตัดสินใจดีแล้วอะไรประมาณนั้นนะในระหว่างที่คุยคุยกันอยู่นะครับมาโก้ก็บินมาหาลูฟี่ครับผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยหมวกฟางฉันน่ะเจอเรือใกล้ๆแถวนี้แล้วที่ฉันจะเดินทางไปด้วยได้ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะเออมาโก้นายจะไปแล้วเหรอมาโก้ก็บอกว่าใช่ครับมาโก้บอกว่าเขามั่นใจนะครับว่าเอสเนี่ยคงจะต้องภาคภูมิใจในตัวลูฟี่แน่ๆเลยครับที่ลูฟี่เนี่ยสามารถมาถึงจุดๆนี้ได้แล้วครับมาโก้ก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยมันคือยุคสมัยของพวกนายแล้วนะขอให้เดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นนะ เหตุการณ์ตัดมาที่เกาะสตีอเมซอนลิลลี่ในปัจจุบันนะครับผมก็มีการบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะที่มีผู้ชายเนี่ยสามารถบุกลุกลุกล้ำมาได้ถึงขนาดนี้ครับเราจะเห็นว่าเกาะอเมซอนลิลลี่นะไอ้ส่วนที่เป็นภูเขาสูงๆเนี่ยแบบผมโดนฟันหายไปแถบหนึ่งเลยนะครับผมอะไรจะโหดได้ขนาดนั้นครับเรียกว่าตัวประเทศเองครับผมก็ได้รับความเสียหายอะไรกันพอสมควรนะครับแฮนค็อกบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเธอเองยังคงอยู่ที่อเมซอนลิลลี่ต่อไปครับพวกกองทัพเรือพวกศัตรูเนี่ยก็จะยังคงเดินทางบุกรุกมาที่นี่อยู่เรื่อยๆครับแต่ตัวเธอเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวเธอเองเนี่ยจะสามารถไปที่ไหนในโลกนี้ได้อีกนะแฮนค็อกบอกว่าเมื่อมาถึงขนาดนี้เนี่ยฉันมีไอเดียดีๆนะฉันเนี่ยอยากจะแต่งงานกับลูฟี่เหลือเกินนะครับผมแหมพูดเรื่อง <laughs> วิกฤตบ้านเมืองอยู่ดีอยากจะแต่งงานกับลูฟี่ซะอย่างนั้นนะเราจะเห็นว่าแฮนค็อกเนี่ยเหมือนกับมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับเพราะว่าจะมีผ้าพันแผลเนี่ยพันอยู่ที่บริเวณหน้าผากศีรษะของแฮนค็อกอยู่นะครับทางด้านกอริเอซ่าเองก็บ่นแฮนค็อกนะครับว่าแฮนค็อกเองก็รู้สึกอย่างนี้ตลอดแหละนะครับอยากจะแต่งงานกับลูฟี่ตลอดเวลานะแล้วเหตุการณ์นะครับก็จะย้อนอดีตถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในอเมซอนลิลลี่ให้เราเห็นนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับก็จะมีทางด้านพวกกองทัพเรือนะครับที่บุกมาที่อเมซอนลิลลี่ลายล้อมประเทศนี้ไว้ครับแล้วก็แบบโอ้โห กองทัพเรือนี่ระดมยิงปืนใหญ่อะไรกันยกใหญ่เลยครับกองทัพเรือระดมโจมตีจนกระทั่งสามารถทำลายประตูของเกาะได้ครับและพวกกองทัพเรือเนี่ยก็กำลังบุกรุกเข้าไปนะครับซึ่งพวกเผ่าคูจาเนี่ยก็พยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ครับโดยในเหตุการณ์ครั้งนี้นะเออพวกกองทัพเรือเนี่ยก็จะมีตัวละครหลักๆอย่างเช่นโพลโทยามาคาจินะครับมีโคบี้นะครับผมมีเฮเวนโปด้วยครับพวกกองทัพเรือมีการออกคำสั่งนะครับให้ปรับขบวนการบุกนะครับให้แปซิฟิต้ารุ่นใหม่ที่มีชื่อว่าเซราฟิมเนี่ยมาอยู่ที่แนวหน้าครับแล้วก็จะให้เจ้าเซราฟิมนะครับบันทึกเหตุการณ์ด้วยนะครับว่าอาจจะทำการบุกรุกยังไงมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในการบุกโจมตีครั้งนี้ครับทางด้านพลโทยามาคาจิครับผมยังไม่เห็นโบอาแฮนค็อกปรากฏตัวขึ้นมานะครับก็เลยมีการบอกขึ้นมาครับว่าเอ้ยยังไงเนี่ยแฮนค็อกยังไม่พร้อมที่จะออกมาสู้อย่างนั้นเหรอนะซึ่งตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าเซราฟิมเนี่ยที่เป็นแปซิฟิต้ารุ่นใหม่ครับตัวหนึ่งครับจะมีลักษณะหน้าตาที่คล้ายๆกับโบอาแฮนค็อกในตอนเด็กนะครับแต่ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับเผ่าพันธุ์คิงด้วยนะผิวสีเข้มผมสีขาวนะครับมีปีกสีดำมีไฟอยู่ด้านหลังครับผมสามารถปล่อยแสงเลเซอร์โจมตีออกมาได้ด้วยครับผมซึ่งพลังโคตรจะรุนแรงครับทางด้านมาร์กาเร็ตเองโดนเล่นงานครับผมมาร์กาเร็ตเองก็สงสัยนะครับว่านั่นน่ะคือใครกันแน่นะครับพวกเราเนี่ยสู้เด็กไม่ได้นะผม <laughs> โดนเด็กเล่นงานนะคือแม่งเด็กเป็นแบบแปซิฟิต้ารุ่นใหม่มันสู้ไม่ไหวหรอกนะฮะในระหว่างนั้นเองครับปรากฏว่าพวกกลุ่มหนวดดำเองเนี่ยก็มาที่อเมซอนลิลลี่นี้ด้วยเหมือนกันครับทางด้านกองทัพเรือนี่ก็ตกใจโวยวายกันพอสมควรครับอยู่ดีเนี่ยจักรพรรดิก็บุกมาที่อเมซอนลิลลี่นี้เฉยเลยนะครับโดยพวกหนวดดำเนี่ยก็ไม่ได้มากันแบบครบเซตอะไรกันสักขนาดนั้นครับเราก็จะเห็นว่ามีหนวดดำนะครับมีเดวอนนะครับที่โผล่มาครับแล้วก็มีวาเกอร์ช็อตนะครับเจ้าตัวหนวดดำที่แบบหัวเราะกันมาแต่ไกลเลยเซฮ่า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 มาแต่ไกลเลยนะหนวดดำบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อมาหาจักรพรรดิดีแฮนค็อกนั่นเองครับโดยตัวหนวดดำเนี่ยต้องการพลังของแฮนค็อกครับบอกครับว่าถ้าจะปล่อยให้พลังของแฮนค็อกเนี่ยตกไปอยู่ในมือของกองทัพเรือนะครับตัวเขาเองเนี่ยขอเก็บไว้เองดีกว่าครับทางด้านเดวอนก็บอกขึ้นมานะครับว่าเธอเนี่ยอยากได้แบบใบหน้าสวยๆของแฮนค็อกนะครับผมอยากจะเอาหัวของแฮนค็อกเนี่ยมาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันมาเป็นถ้วยรางวัลของเธอนะ <laughs> โคตรโหด ตรงนี้ขออธิบายนิดนึงครับคือตาม Vivre Card เนี่ยจะมีการอธิบายถึงโปรไฟล์ของเดวอนไว้นะครับว่าเดวอนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยึดมั่นในความงามนะครับแต่ว่าเป็นการยึดมั่นยึดติดในความงามที่แบบมันน่าสะพรึงกลัวนิดนึงอ่ะความผิดปกติของเธอเลยอ่ะเธอเนี่ยครับชอบล่าหัวพวกสาวงามมาสะสมเป็นคอลเลกชันของตัวเองนะครับเป็นงานอดิเรกที่โคตรจะโหดเลยครับเพราะฉะนั้นครับแน่นอนครับว่าแฮนค็อกเองที่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบสวยที่สุดในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะ ตัวเดวอนเองก็เลยแบบว่าอยากจะตัดหัวแฮนค็อกมาเป็นหนึ่งในถ้วยรางวัลในของสะสมของเธอนะหนวดดำก็บอกว่าโอเคตามใจแล้วกันนะจะทำอะไรก็ทำไปนะครับขออย่างเดียวเนี่ยขอเอาพลังของแฮนค็อกมาให้ได้ก่อนก็แล้วกันนะครับทางด้านวาก็ช็อตบอกว่าช้าก่อนใจเย็นก่อนฉันมีไอเดียนะฉันว่าเราอาจจะสามารถสนุกได้มากกว่านี้นะถ้าเกิดว่าเราเอาตัวแฮนค็อกเนี่ยกลับไปแบบเป็นๆกลับไปแบบมีชีวิตอยู่นะเออดูแล้วแต่ละคนนะครับผมทั้งกัปตันทั้งลูกเรือแม่งโรคจิตแตกต่างกันไปเสียเหลือเกิน โรคจิตกันคนละแบบเลยเออเข้ากันดีนะไอ้พวกกัปตันแล้วก็ลูกเรือแก๊งนี้นะตอนนี้หนวดดำเริ่มอาละวาดครับทำให้พวกเหล่าทหารเรือเนี่ยพยายามขอให้ยามาคาจิออกคำสั่งในการตอบโต้ในการโจมตีหนวดดำนะครับแต่ว่ายามาคาจิบอกว่าช้าก่อนนะเออเราแบบว่าต้องรอคำสั่งจากศูนย์ใหญ่ก่อนนะครับแต่นั่นแหละครับผมคือหนวดดำมันอาละวาดไปแล้วนะครับก็ใช้พลังสั่นไหวในการเล่นงานพวกกองทัพเรืออะไรกันไปครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่ได้สนใจพวกแกนะพวกกองทัพเรือนะและตัวหนวดดำนั้นครับก็พยายามตะโกนเรียกหาโบอาแฮนค็อกให้ออกมาครับทางด้านโคบี้เองครับผมก็บอกว่าเออเขาเองก็เหมือนกับไม่ค่อยจะตกใจสักเท่าไหร่หรอกนะครับไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่หรอกนะครับที่มีโจรสลัดคนอื่นนะครับจะอยากได้ชิ้นส่วนของอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับโคบี้ตะโกนเข้าไปในปราสาทของแฮนค็อกครับคือแฮนค็อกเนี่ยยังอยู่ในปราสาทอยู่เลยนะแล้วโคบี้ก็บอกว่าคุณแฮนค็อกครับกองทัพเรือเนี่ยไม่ได้ใฝ่หาการต่อสู้ขนาดนั้นหรอกนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยอมมอบตัวแต่โดยดีนะพวกเราก็จะรีบออกไปทันทีและคือโคบี้เนี่ยที่หันหน้าไปปราสาทนะเว้ยปรากฏว่าคือไม่มีรูปลูฟี่แปะอยู่อันเบลเลอร์เลย <laughs> คิดว่าโคบี้ก็น่าจะเห็นรูปลูฟี่นะครับเออก็คงจะรู้แหละครับว่าแฮนค็อกเองก็แบบว่าเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของลูฟี่นะครับเออไม่รู้ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ทำให้โคบี้เนี่ยมีท่าทีที่ดีต่อแฮนค็อกแล้วก็พยายามจะเจรจากับแฮนค็อกดีๆนะข้างในปราสาทครับแฮนค็อกก็อยู่กับน้องสาวครับโดยน้องสาวของเธอสองคนนี้ก็บอกว่าปล่อยให้พวกเราจัดการเองเถอะไอ้พวกศัตรูที่บุกรุกเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวน้องสาวแฮนค็อกจะจัดการให้นะครับจะเคลียร์ให้นะครับซึ่งห้ามไปก็เท่านั้นนะครับผมห้ามแฮนค็อกไม่ได้อยู่แล้วครับแฮนค็อกเองก็บอกว่าเป็นตัวตึงนะครับในเรื่องการสู้รบสงครามอะไรแบบนี้ครับแฮนค็อกเองก็ไม่ได้กลัวใครอยู่แล้วครับพร้อมที่จะออกไปต่อสู้กับศัตรูนะครับตัดมาที่ทางด้านหนวดดำครับดูว่าลูกน้องของหนวดดำเนี่ยจะโดนเล่นงานครับแล้วตัวหนวดดำเองก็หันไปมองไอ้คนที่แบบเล่นงานลูกน้องเขานะครับก็แบบโอ้โหตกใจพอสมควรครับหน้าหนวดดำนี่คือเสียเลยครับเพราะเห็นว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยมีผมสีขาวมีผิวสีน้ำตาลมีปีกสีดำแบบนี้ครับมันเหมือนกับเผ่าพันธุ์ลูนาเลียเลยนะหนวดดำหันไปเจอเด็กคนนั้นแล้วบอกว่าเฮ้ยพูดจริงเหรอวะเนี่ยไอเด็กคนนี้เนี่ยสามารถเล่นงานพวกแกได้ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอซึ่งเราจะเห็นว่าเด็กคนนี้ก็หน้าตาคล้ายๆกับตาเหี่ยวในตอนเด็กด้วยนะครับแล้วก็แบบถือดาบที่เหมือนกับดาบตาเหี่ยวนะครับคล้ายๆดาบโยรุนะแล้วเจ้าแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นี่ครับก็ทำการโจมตีใส่หนวดดำครับผมโอ้โหซึ่งเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากครับฟันดาบเข้าไปเปี้ยงเดียวเนี่ยภูเขาซีกหนึ่งของเกาะอเมซอนลิลลี่นี่โดนตัดขาดเลยครับตัวหนวดดำเนี่ยรับการโจมตีไว้ครับแต่ว่าท่าทีของหนวดดำนี้ต้องบอกว่าเหวอพอสมควรแหละนะครับผมที่เห็นแปซิฟิต้ารุ่นใหม่แบบนี้ครับและตัวหนวดดำครับก็มีการใช้ท่า Black Hole ครับผมในการเล่นงานแปซิฟิต้ารุ่นใหม่ครับและแล้วครับแฮนค็อกก็ปรากฏตัวออกมาครับผมใช้ท่า Slave Arrow ครับผมลูกศรธาตุนะครับโจมตีพวกเหล่าศัตรูที่มาบุกรุกนะครับก็โหโดนเล่นงานอะไรกันไปเยอะเลยนะพวกกองทัพเรือนะ กลายเป็นหินทั้งนั้นเลยนะครับทั้งพลเรือโทยามาคาจิครับทั้งเฮลเมมโปเองเนี่ยก็กลายเป็นหินนะครับพอทหารเรือหลายต่อหลายคนกลายเป็นหินแบบนี้ครับโคบี้เนี่ยก็พยายามสั่งให้แปซิฟิต้ารุ่นใหม่เนี่ยหยุดก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นครับเจ้าแปซิฟิต้ารุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไปทำร้ายแล้วก็ไปทำลายเหล่าคนที่เป็นหินอยู่ก็เป็นได้นะดูจากสภาพแล้วมันก็ต้องสั่งหยุดไว้ก่อนอยู่นะครับเพราะว่าโอ้โหคนที่แบบเป็นหินนี่นอนเกลื่อนพื้นเลยนะและแล้วครับตัวแฮนค็อกเนี่ยก็มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับหนวดดำครับและในท้ายที่สุดครับแฮนค็อกเนี่ยก็พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับหนวดดำครับโดนหนวดดำเนี่ยบีบคอเอาไว้เลยครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอหนวดดำสัมผัสตัวแฮนค็อกนะแฮนค็อกนั้นจะไม่สามารถใช้พลังได้ครับตอนนี้เราได้ดูค่าหัวใหม่ของทั้งแฮนค็อกแล้วก็หนวดดำด้วยครับค่าหัวใหม่ของแฮนค็อก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้านเบลีครับค่าหัวใหม่ของหนวดดำ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านเบลีครับลูกน้องของหนวดดำครับผมทั้งวัสเกิลช็อตนะครับแล้วก็ทั้งเดวอนเนี่ยตอนนี้ก็โดนแฮนค็อกเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นหินไปแล้วด้วยนะผมแฮนค็อกนี่ตึงจัดนะ ผู้บุกลุกมานี่เกือบโดนเปลี่ยนให้กลายเป็นหินแบบเยอะมากเลยนะผมเออคนที่ไม่โดนเปลี่ยนกลายเป็นหินแล้วก็ไม่พลาดท่าแฮนค็อกก็คือหนวดดำนะอ่ะอีกคนหนึ่งที่ยังไม่กลายเป็นหินเนี่ยก็คือโคบี้ด้วยนะซึ่งโคบี้เองก็ต้องบอกว่าทำอะไรไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกพ้องในสนามรบเนี่ยกลายเป็นหินกันไปแทบจะหมดแล้วครับแฮนค็อกที่โดนหนวดดำบีบคอเลยครับก็บอกว่าแกเอามือสกปรกออกไปจากร่างกายฉันเดี๋ยวนี้นะหนวดดำบอกครับว่าตัวเขาเนี่ยครับอยากจะได้พลังของแฮนค็อกนะครับแต่แฮนค็อกก็บอกว่าด้วยความงามของแฮนค็อกเองเนี่ยจึงทำให้พลังนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งครับถ้าเกิดว่าแฮนค็อกตายไปครับถ้าเกิดว่าหนวดดำฆ่าแฮนค็อกนะครับคนที่กลายเป็นหินเนี่ยก็จะกลายเป็นหินอยู่อย่างนั้นครับต่อให้มีคนใหม่ที่สืบทอดพลังของแฮนค็อกได้แล้วเนี่ยครับก็ไม่สามารถคลายการเป็นหินนี้ได้ครับทางด้านโคบี้เองก็คิดในใจนะครับว่าเขารู้นะครับว่าแฮนค็อกเนี่ยเป็นคนที่มีความเจ้าเล่ห์เหมือนกันครับแต่พอเจอปัญหาแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาที่เหนือกว่าที่โคบี้คาดคิดไปซะแล้วครับผมแหมต้องพึ่งพลังแฮนค็อกเท่านั้นนะในการที่จะคลายคนที่กลายเป็นหินเนี่ยให้กลับมาเป็นแบบเดิมครับตอนนี้หนวดดำมีการหันมาคุยกับโคบี้นะครับผมแหมเป็นโจรสลัดที่น่ารักเหลือเกินนะหันมาคุยกับพวกกองทัพเรือกันซะอย่างนั้นนะหนวดดำบอกกับโคบี้ครับว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาที่ผ่านพ้นไปได้ยากเสียเหลือเกินนะวีรบุรุษโคบี้นายเองก็ช่วยฉันได้มากเลยนะในเหตุการณ์ล็อกกี้พอร์ตเนี่ยที่ทำให้ฉันเนี่ยสามารถโค่นล้มหวังจือและฉันเนี่ยก็ได้กลายเป็นหัวหน้าของเกาะฮาจิโรสึได้นะนายคิดว่าไงล่ะถ้าเกิดว่าฉันปล่อยมือจากผู้หญิงคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะทำให้เราคนที่กลายเป็นหินเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าโคบี้ก็บอกครับว่ามันจะเป็นปัญหามากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าแฮนค็อกเนี่ยไม่ยอมทำให้คนอื่นๆเนี่ยกลับมาคืนสู่สภาพเดิมครับแฮนค็อกบอกว่าเธอเนี่ยจะทำให้ทุกคนกลับมาเป็นแบบปกติให้เลยนะให้ตามความคาดหวังของทั้งสองคนเลยนะครับแต่ขออย่างเดียวครับผมให้ออกไปจากเกาะนี้นะหนวดดำหันมาด่าแฮนค็อกนะครับแล้วก็บอกว่าไม่เชื่อแฮนค็อกหรอกนะครับเพราะทันทีที่หนวดดำปล่อยมือเนี่ยตัวหนวดดำเองก็คงจะโดนพลังของแฮนค็อกเปลี่ยนให้กลายเป็นหินแน่นอนครับหนวดดำเชื่อครับว่า ยังไงแล้วผู้ชายนะครับไม่มีใครที่จะไม่ได้รับอิทธิพลจากพลังของแฮนค็อกอยู่แล้วแน่นอนนะถ้าอย่างนั้นเอางี้กันนะฉันว่าฉันฆ่าแกเลยดีกว่านะครับซึ่งโคบี้พยายามห้ามหนวดดำไว้ว่าอย่าเพิ่งฆ่าแฮนค็อกนะถ้าเกิดว่าฆ่าแฮนค็อกเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการฆ่าคนอื่นด้วยสิเพราะคนอื่นเนี่ยก็จะกลายเป็นหินกันไปแบบนี้ต่อไปอะนะแล้วตลกไอ้หนวดดำคือแล้วมึงจะหันไปปรึกษาโคบี้ทำเพื่อ ในเมื่อมึงตั้งใจอยู่แล้วมึงจะฆ่าแฮนค็อกนะครับแล้วมึงก็ไม่เชื่อใจแฮนค็อกอยู่แล้วนะเออมึงจะไปปรึกษาเขาทำบ้าอะไรวะเนี่ยนะก่อนที่แฮนค็อกจะเป็นอันตรายไปมากกว่านี้ครับผมพระเอกขี่ม้าขาวมาจนได้ครับชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับฮาคิราชันนะครับผมคนคนนั้นก็คือเลลี่นั่นเองครับเลลี่ก็บอกว่าเออฉันก็เห็นอยู่นะว่ามีพวกกองทัพเรือเนี่ยรายล้อมเกาะอยู่นะแต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดความเสียหายขนาดนี้นะขอโทษทีที่มาช้านะแฮนค็อกซึ่งเออตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ค่าหัวของเลลี่อยู่ดีนะ แม่งตอนนี้อุตส่าห์บอกค่าหัวทั้งค่าหัวใหม่ของแฮนค็อกทั้งค่าหัวใหม่ของหนวดดำอะไรเงี้ยเออแต่เขาไม่ยอมบอกค่าหัวเลลี่กันแต่อย่างนั้นนะเลลี่บอกกับหนวดดำเขาว่าเออมันดูไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าฉันจะพูดออกไปแบบนี้นะแต่ว่าไอเด็กฝึกหัดบนเรือหนวดขาวฉันจะบอกอะไรให้นะฉันเนี่ยไม่ชอบแกมากๆเลยว่ะทั้งหนวดดำแล้วก็โคบี้ที่เห็นการปรากฏตัวขึ้นมาของเลลี่นี่ก็เหวอแล้วก็ตกใจกันไปตามๆกันเลยครับเลลี่เนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอทำข้อตกลงขึ้นมานะครับว่าให้แฮนค็อกเนี่ยปลดปล่อยทุกคนจากการเป็นหินครับแล้วไอ้พวกผู้บุกรุกเนี่ยก็ให้ออกไปจากเกาะนี้แต่โดยดีครับผมห้ามทำอะไรไม่เข้าท่านะเออห้ามมาเล่นตุกติกนะ ฉันเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับการเจรจาด้วยก็ถือว่าเป็นอันคลี่คลายเรื่องราวเหตุการณ์วิกฤตของเกาะอเมซอนลิลลี่อะไรกันไปนะแล้วเหตุการณ์ครับผมก็ตัดมาที่ปัจจุบันนี้ครับอ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแฮนค็อกน้องสาวนะครับเลลี่แช็กกี้ก็อยู่ด้วยครับรวมถึงกอริโอซ่าครับก็ยังคงอยู่ที่เกาะอเมซอนลิลลี่กันอยู่ครับและตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้ด้วยนะครับว่าแช็กกี้นั้นครับก็เคยเป็นอดีตจักรพรรดิดีๆของเผ่าคุจานี้เหมือนกันครับในปัจจุบันนี้ครับเลลี่ก็พูดกับแฮนค็อกนะครับว่าตัวเขาเองก็ดีใจแล้วก็โล่งใจเหมือนกันนะครับที่แม่แฮนค็อกเนี่ยสามารถผ่านเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนั้นมาได้นะทางด้านแฮนค็อกเองเนี่ยก็ขอขอบคุณเลลี่เหมือนกันครับที่มาช่วยครับก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าเออตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นปัญหาอย่างมากแล้วนะครับด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้ามากขึ้นครับแม้แต่คามเบลเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วครับด้วยเทคโนโลยีการเดินเรือของดรเวกัสพังนะครับที่มันใช้เรือแบบเดินทางข้ามคามเบลมาได้เนี่ยนะครับเลลี่บอกครับว่ากับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากแล้วแหละนะครับที่มันผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยชื่อเสียงเก่าๆของเลลี่นะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยเลลี่ก็ยอมรับครับว่าถ้าต้องต่อสู้กับหนวดดำจริงๆนะครับตัวหนวดดำเองนั้นครับมันเก่งแล้วก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่เลลี่เนี่ยจะสามารถเอาชนะได้ไปแล้วครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าความแก่ความโรยลาของเลลี่นั้นครับก็มีขีดจำกัดในการสู้นะถึงแม้ว่าจะเก่งอยู่นะครับผมแต่ถ้าจะให้ต่อสู้กับคนโกงๆอย่างหนวดดำมันก็เป็นอะไรที่แบบเกินกำลังเลลี่อยู่ดีนะแล้วก็มีการพูดถึงอาวุธใหม่ของกองทัพเรือด้วยนะครับว่าพวกกองทัพเรือเนี่ยดูเหมือนว่าจะหาสิ่งที่มาทดแทนระบบเจ็ดเทพโจรสลัดได้แล้วนะครับก็หมายถึงแบบแปซิฟิต้ารุ่นใหม่นะครับแล้วมีการบอกว่าแปซิฟิต้ารุ่นใหม่สองตัวที่เอามาด้วยเนี่ยแบบ เรียกว่าโหดจัดๆนะครับไม่มีเลยแม้แต่รอยขีดข่วนเพียงแต่นิดเดียวนะปิดท้ายตอนนี้ครับด้วยการรายงานของพวกกองทัพเรือครับก็มีกองทัพเรือเนี่ยกำลังจะรายงานอะไรประมาณนั้นครับและปรากฏว่าก็มีข่าวออกมานะครับว่าโคบี้วีรบุรุษแห่งเหตุการณ์ล็อกกี้พอร์ตได้ถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิหนวดดำนั่นเองครับและชะตากรรมของโคบี้ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ทราบนะครับว่าสถานะเป็นยังไงเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงนะก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับสำหรับมังงะพีตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้า นะครับผมก็เป็นตอนที่สนุกมากอีกตอนนึงนะครับผมมีคนถามว่าไอตอนต้นนะครับทำไมมาโก้ถึงไม่บินกลับเกาะเองนะ เออผมว่ามาโก้คือแบบมันบินได้มันก็น่าจะบินกลับเกาะเองได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะผมซึ่งเอาจริงผมว่ามันก็บินกลับได้แหละนะครับแต่ว่ามันเห็นว่าแบบเพื่อนมาไงเห็นเพื่อนอย่างตัวผมแดงอย่างแชงค์แบบมาใกล้ๆก็เลยแบบเออขอโดยสารเรือแชงค์ไปหน่อยก็แล้วกันน่าจะประมาณนั้นนะส่วนสัปดาห์หน้าครับก็มารอดูกันต่อไปครับว่าจะมีเรื่องราวมันๆเข้มข้นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าโอ้เรียกว่าในวันพีชช่วงหลังๆนะพีคทุกตอนจริงๆนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ